อายุ19ครับ
18ครับ
เอาไหมค่ะ
23ครับ
ชอบ
น้ำเงินครับ
สีฟ้าครับเล่นกีตาร์ครับ
เล่นเกมครับไปเที่ยว อะไรเงี้ย
เขากินเยอะครับผมดูเขากินหลายอย่างมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันของตัวเองชอบกินอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันของตัวเองชอบกินอะไร
괜찮아요.
เอาก่อน
ผมชอบกินซูชิ ชอบกินไก่ทอดวิลเลียมชอบกิน เนื้อย่าง พิซซ่า ก็เห็นสั่งตลอด
อ๋อก็
ก็ซูชิก็ชอบจริงๆแล้ว
ก็ชอบไปแย่งกินอยู่อ๋อรู้แล้วชอบสเต็กเนื้อหรือว่า
ก็พูดแล้วอยู่ว่าเนื้อย่าง
จริงๆชอบมากๆก็เหมือนชอบทรัฟเฟิล
อ๋อใช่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 
อะไรที่แบบ มาจากทรัฟเฟิลชอบมาก
ชอบเหมือนกันทัฟเฟิล
สัตว์ที่ชอบหมาครับ
เหมือนกันครับ ผมเลี้ยงโกลเด้น
ผมก็เลี้ยงหมาเหมือนกันเลี้ยง
พันธุ์อะไรอ่ะ
มันชื่อว่าครับ กีตาร์ นาฬิกา แล้วก็ รถ
ซีรีส์ การท่องเที่ยวแล้วก็ การถ่ายรูปครับ
จริงโอเคผมตอบว่าที่แรกที่เจอก็คือเป็น ตึกนี้แหละชั้นนี้ด้วย
อืม
ห้องฝั่งนู้นเจอกันเพราะว่าต้องมา cast ซีรีส์เรื่องนี้แหละแบบไม่อันนี้เจอกันครั้งแรกแล้วก็ได้คุยกันครั้งแรกแล้วก็ได้ลองเล่นบท ด้วยกันครั้งแรกประมาณซีนสองซีนมั้ง ใช่อันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกใครว่าตัวใหญ่จังแบบตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงแบบตอนผมตัวเล็กมากแล้วแบบเขาเดินมาข้างหลังอะไรเงี้ยตอนแรกผมคิดว่าเขามาทำอะไรวะอะไรเงี้ยเรา